ทำอะไรกันนะแม่ลูกคุณเนี่ย
นั่งพักผ่อนค่ะ
คุณแม่เล่นโทรศัพท์
ค่ะ
แล้วคุณลูกทำอะไรเนี่ยคุณลูก
โอ้เสริมสวย
มโยกทำอะไรลูกเสริมสวยเหรอ
เสริมสวย โดนขังทั้งวัน
นะเราเป็นผู้อพยพนะ เราเป็นผู้ประสบภัยน้ำท่วม เราก็ต้องอยู่แต่ในบ้านนะ
เหมือนก็อยู่ในห้องพักคอนโดอะ
จะออกไปไหนก็ไม่ได้นะน้ำท่วมนะ
แต่เราก็มีห้อง
ใช่ไหมหยก
อาหารให้หมวยโยกนะ ห้องนั่งเล่น ห้องพักห้องนอนมีทุกอย่างอยู่ข้างบนหมดครบ อยู่ได้
หยกจ๋า หยกจ๋า มองหน้าไม่ตอบ สบายดีไหมลูก
ไม่สนใจตอนนี้กำลังเพลิดเพลิน กำลังมีความสุขอารมณ์ดี ได้ที่ใหม่ที่ยืนที่ใหม่
อ่ะ เสริมสวยไป เดี๋ยวนะ